โครงการปุ๋ยคนละครึ่งให้เงินสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในการจัดซื้อปุ๋ยไร่ละ 500 บาทนะครับ ได้สูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ ก็คือได้เงินช่วยเหลือสูงสุดครัวเรือนละ 10,000 บาท ซึ่งโครงการปุ๋ยคนละครึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนี้ไปจนถึง 31 พฤษภาคมปี 2568 นะครับ ตอนนี้ก็มีบริษัทปุ๋ยหลายสิบบริษัทที่ทยอยเข้าร่วมโครงการ พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถเลือกได้เองว่าจะใช้ปุ๋ยสูตรไหนของบริษัทอะไร ซึ่งเข้าร่วมโครงการผ่านการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานแล้วนะครับ เริ่มลงทะเบียนที่แอปของธกส หรือไปติดต่อโดยตรงได้ที่ธกส ในพื้นที่ของท่าน เพื่อร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งได้เงินช่วยเหลือไร่ละ 500 บาท เริ่มลงทะเบียน 15 กรกฎาคมนี้ไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2568 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ธกสครับ